สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Escape ใช่ไหม เรารับบทเป็นจอมโจรสุดอันตราย ที่จะหาทางหนีออกไปจากคุก ที่แน่นหนาที่สุดหรือเปล่า มี new game เลยเนาะ เริ่ม new game เลย อะไรมาถึงด่านแรก very easy จริงเปล่า ตั้งชื่อได้ โอ้ แจ๋ว ผมจะเป็นใคร change character อ่ะ change character ก่อน เราเปลี่ยนตัวละคร อืมตัวละครไม่เยอะมาก โอ้คนนี้ก็ได้ ไม่มีผู้หญิงเนาะ เออ เออ แต่ว่ามันน่าจะแยกกันแหละ ชื่อช่องเราเหมือนเดิม ว้าว คืออะไร ชื่ออะไรครับ ผมอยากเล่นเป็นตัวเอง แต่ผมเล่นไม่ได้ เล่นเป็นลิกกี้เหรอ ผมเปลี่ยนชื่อเป็นตัวเองไม่ได้เลย อืม ผมเล่นคนนี้แหละ เฮ้ย ก็คนนี้แหละ โอเค ลุย อืมอืมอืมโหลดนานจัง โอเค ระหว่างที่เรากำลังนอนหลับ อ้าว ไม่มีในเรื่อง คือมาถึงเราอยู่ในคุกเลย เอาละหลบหนีเหรอ ถึงเวลาดีแล้ว เอาละอันดับแรกก็วางแผนก่อน อ่า ไม่ยากหรอก โอเค ได้ ไป ตืดตืดตืดอ่า กด A อ่ะ ต้นเดิน อ๋อ เดิน โอ้ คืออะไรอ่ะ ทีวี ดูทีวีได้ไหม B คือต่อย A คือเปิดว่ามีอะไรมั่ง อ่า เอาไข่ควงมา มีรองเท้าด้วย อ่า เอามาทำไมล่ะ เอากด B คือต่อย เอายกได้ด้วย อืมแล้วปุ่มมันไวดี ผมเดินไวมากเลย เร็วเลื่อนลื่นปื๊ดอะ ขอตั้งค่าหน่อยได้ไหมโธ่โอเค ตั้งไม่ได้ option option อ่า ก็อนาล็อกน่าจะดีสุดแล้วเนาะ ก็โอเค ไม่เอาแล้ว กดออกไงอ่ะ อ่า นี่เล่นต่อ ทีนี้ทำไมตอบครามเหรอ แล้วผมจะคลามยังไง ขึ้นไปปีนยังไงอะเพื่อน อ๋อ นี่ไง ปีน อ๋อ แล้วเอาไขควงขุดได้เลยเพื่อน อืม กดค้างได้ โอ้ กระโดดขึ้นมา เฮ้ย ผมออกไปด้านนี้ได้ไหม ต่อย โอเค เราต่อยกล่องไม่ได้นะ โอ้ damage ลดไปแล้วห้าสิบแล้วเนี่ยคืออะไร อืม ลงไป ไม่เห็นทำอะไรได้เลย ต้องใช้นี่เปล่า อ๋อ ไข ไข อ๋อ เราไม่ต้องกดแช่เนาะ ฮ่า เรามาหาเพื่อนครับ มีตำรวจ ตำรวจ มาซื้อของ โอ้ เรา เราจะซื้ออะไรอ่ะ ก็สบู่ ก็มีให้ซื้อสบู่ก็ต้องซื้อสบู่ บางทีเราอาจจะไม่ได้อยากออกไปก็ได้ บางทีเราอาจจะแค่อยากอาบน้ำ ครับเป็นไร โอ้ ผมเคยได้ยินมาว่านี่นะ ถุงเท้ากับก้อนสบู่แข็งเนี่ยเอามาเป็นอาวุธได้ เรามาดูกันว่าจริงหรือไม่นะฮะ น่าจะจริงแล้วล่ะ อืม โหรูดใจร่วงเลย แล้วก็ขโมยชุด โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก เข้าใจแล้ว โปรไฟล์ เปลี่ยนชุดครับ เป็นตำรวจ โอเค ปลอมตัว ป้ายทีนึงเพื่อความปลอดภัย โอเค ทีนี้เราก็เดินออกไปได้แบบชิวๆแล้วไง เพื่อน ขอบใจมากเพื่อนรัก ให้ช่วยอะไรไหม ไม่ออกเหรอ ไม่หนีด้วยนี่บอก เพื่อนเราบอกไม่หนีเพื่อน ผมจะทำธุรกิจอยู่ที่นี่ เอาละ แล้วเราจะออกไปไงอะ มันทางตันนะเพื่อน ดูทรงแล้วน่าจะต้องปีนกลับขึ้นไปแฮะ โอเค อืม ปึ๊บ โอเค ปีนขึ้นไปเลย อ้าว อ้าว ตายแล้ว อ๋อเขาบอกให้ทิ้งชุดโอเค โอเคทิ้งชุดไปแล้ว เข้าใจยังเพื่อน อ๋อทีนี้ตามลูกศรสีเขียว ได้เอ้ยอ้าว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 ล็อกเฉย โอ้นี่ไงนี่ไงทางนี้เปิดแล้ว ว่าไงเพื่อน เพื่อนรักเราเพื่อนกัน มีหลุมนะฮะเราเรียบร้อยมีคนทำหลุมไว้ให้เราด้วย สุดยอดเลย อ๋อถึงไปเราต้องเปลี่ยนของก่อนเนาะ ไม่ได้ฮะอ่าใช้ ขุดไป แล้วธรรมดานะครับของคนขุดดินไม่ใช่ ของคนหลบหนี อือหือ อาจจะปุ่ม โอ๊ยปุ่มมันค่อนข้างยากใช้ได้เลย อืม ตรงนี้เหมือนเราอยากจะขุดลึกลงไปอีกนะเนี่ย อ๋อเหมือนของเราจะครบอ๋อโอเค เยี่ยมผ่านแล้ว เย้ แค่แค่ด่านแรกเราแบบใช้เวลานานมาก เรานี่อ่อนจัด อ่ารอบสอง อืมว่าไง YJT ตื่นได้แล้ว เพื่อน เพื่อน เพื่อนตื่นได้แล้วนายกำลังฝันอยู่อ๋อเหมือนคือที่เราหนีออกไปได้คือเป็นความฝันเนาะ ก็ว่าอยู่มันดูแบบว่า สบายจัง โอ้นี่ปุดแล้ว โอเคยินดีต้อนรับเราเป็นนักโทษเนาะที่อันดับแรกเราต้องไปหาตังค์ตามแผนเลย เฮ้ยลืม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  ลืมดูของว่าเรา มีอะไรมั่งโอ้ปุ่มแม่งแม่งไวมาก คนเยอะมากเลย แต่เราไม่มีตังค์ไง เราจะเอาตังค์จากไหนประเด็นคือไปขโมยของเพื่อนได้ไหม ขโมย เก็บหมดครับ รูทหมดรูทหมดตัว รูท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  เอาของมาเก็บ คือเราไม่ออกแล้วนะคือเราเป็นขโมยอยู่ที่นี่ เฮ้ยเราอยากได้ถุงเท้าแล้วตอนเนี้ย คือมันจับเวลาไหมโอ้จับเวลาอยู่ด้วยนะเนี่ย คือตอนนี้คือเราอยากได้ตังค์มาก เฮ้ยเราไม่ต้องใช้ตังค์แล้วเรามีสบู่แล้วอะ ตอนนี้คือของเราได้มาเยอะมาก แต่ประเด็นคือเราจะหนียังไง ตอนนี้คือเราฟาร์มของก่อน โอเค รวยแล้ว อืมฮึ โม ตำรวจก็มันโมโหแล้ว เราไม่ยอมมาสักที โอเค มาแล้วไงต่อ อ๋อ อ๋อแค่แนะนำตัวเนาะ ทีนี้เราไปไหนอะ ขโมยต่อหน้าต่อตาตำรวจเลย โอ้ ไม่มีอะไรแฮะ คือเราเอาแต่ขโมยเดี๋ยวเราไม่ไปไหนเลยนะ อืม อือหือ เอาละ ไปข้างล่างต่อครับ อืม โอ้ พักกลางวันแฮะ สวัสดีเพื่อน แมวอะ ตังค์ไม่มีอะ คือ คือทำอะไร คือหาช้อนพลาสติกให้เขาเหรอ นี้ก็จะเป็นคนขายของ อืม เยอะมาก อ๋อ กิน กิน กินเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย นี่เป็นไรอะ ลงไปกองกับพื้นแล้วอะ อันนี้คือมีคนขอของนะ เราก็ต้องไปหาของให้เขา ถ้าเราหาได้เราก็จะได้ตังค์มา ยี่สิบห้าบาท แต่ผมคิดวิธีดีกว่านี้ได้ละ ถ้าสมมติเราไปขโมยตำรวจล่ะ เข้าน้ำไม่ได้ โอเค ยิมเหรอ อ่า ไม่เข้า เข้าใจว่าออกกำลังกายทำไม เพิ่มตั้งแต่ความแข็งแรง เพิ่มทำไมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ทีนี้เราไปหาห้องตำรวจกันดีกว่า เออ ห้องคอมห้องคอม บางทีเราอาจจะเล่นทำการบ้านได้ คือสแต็กมันเยอะมากเลยนะ โอเค แต่การที่จะเอาหนีออกไปเนี่ยมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น โอ้ ซักผ้าไหม ซักทำไม ไม่มีอะไรให้ซัก เฮ้ย save save โอ้ ซ่อนได้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะซ่อนทำไมนะ อันนี้คือเรายังเข้าไปที่ไหนไม่ได้เลย มิ้น กิน อ่า กินทำไมไม่แน่ใจ เผลอกินไปแล้วด้วย นี่ก็ต้องเป็นหมอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม job position อ๋อ อันนี้คือมาทำงานเหรอ ไม่ทำ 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 ในคุกเราค่อนข้าง เอ้ย นี่ออกไปข้างนอกได้ ผมจำได้ตอนนั้นมันมีรูทางออกตรงนี้ เออ เนี่ย ตรงนี้เลย รูทางออก ไม่มีแล้ว ก็คือถ้าเราอยากออกเราต้องมาขุดเอง นี่เราแอบเข้ามาทางนี้ไม่ได้ อืม เฮ้ย เขาเรียก เขาเรียกรวมตัวแล้ว เขาเรียกรวมตัวแล้วครับ แต่ประเด็นคือเราอยู่ไกลมากจังหวะนี้ เราจะน่าสงสัยมากเลยถ้าเรายังไม่ไป บางทีเขาอาจจะตามจับเราก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไปข้างนอก ไปข้างนอก ไปด้วย ไปด้วย เฮ้ย โห ตามไม่ทันในฟ้า โอ้ เพื่อน ออกไม่รอเลย ทีนี้ทำไงเนี่ย รีบ รีบ รีบไปโรงอาหารดีกว่าเนาะ ไม่งั้นเราจะเด่นเกินไป เอาไปแม่งไกลมาก มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ อืม โอเค ตอนนี้คือเรายังไม่มีวี่แววที่จะออกไปได้เลย เฮ้ย คุณตำรวจผม ผมอยู่นี่ อย่าทำผมเลยครับ โอ้ อันนี้ห้องอาบน้ำ โอเค อาบน้ำแล้ว ประเด็นคือตอนเนี้ยผมยังหาห้องตำรวจไม่เจอเลย อาจจะไม่ใช่แฮะ ถ้าผมไปคุยกับตำรวจล่ะ คุณตำรวจครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้จะเป็นสแต็กอย่างเดียวเนาะ นี่ให้หมี ให้หมี ให้หมีได้ไหม ไม่ได้ เอาตังค์อย่างเดียว ก็ชัดเจนดี อ่า ตำรวจที่นี่เขาซื้อขายยาก เอ้ย ช้อน ช้อน ไม่มีช้อนนะที่นี่ โอ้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  นี่คืออะไรอ่ะ ช้อนแฮะ ขโมย โอ้ ได้ช้อนมา อือฮึฮึ เราเรียกเราไม่ไปเรายิง นี่เราขุดตรงนี้เลยได้ไหม แบบต่อหน้าต่อตา คืออะไรอ่ะ ขุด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  ขุดแบบหน้าด้านๆเลยข้างหน้า แล้วเราจะออกไปได้ใช่ไหมครับ ทำไมดูทรงแล้วเหมือนเราจะ อ้าว เหมือนจะโดนมาขันเดี่ยวแทนทำโทษหรือเปล่า ไม่ได้เราต้องไปขุดต่อ เขาสงสัยแล้ว เขาสงสัยแล้ว คือเขาเรียกไม่มา แล้วเราทำอะไรอยู่หรอครับ อ๋อ เราก็ ขุดหาท่านมีครับ เฮ้ย ตำรวจมา หนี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  ทำไมอ่ะ คุณ คุณจะมาจับอะไรผมได้อ่ะ เออ ผมตึงจัดนะครับ เขาล็อกหมดเลยอ่ะ เขาแบบ ไม่ให้เราออกเลยอ่ะ ผมมาแล้วครับพี่ อย่าทำผมเลย หนึ่งคือแบบถ้าเราไม่มานี่คือประตูไม่เปิดเลยนะ โอ้ เปิดไม่ได้เลย เหมือนเราจะโดนขังนะฮะ เราจะทำเหมือนเมื่อคืนเราทำประเจิดประเจ้อไปหน่อย อืม ไม่สน ไม่สน ไม่ผ่านด้วย โอเค นับหมดให้ทำอะไรก็ทำ ไม่อ่านอะไรเลย คือตอนนี้ผมแบบอยากไปที่ โอ้ยเปิดแล้ว แจ๋วที่เพื่อน ผมจะมาขุดต่อ เหมือนเราจะ <laughs> นี่ไม่ได้อยู่ดี โอเค ไว้แค่นี้แล้วกัน ผมอาจจะเป็น โจรที่กระจอกเกินไปหน่อย ผมยังหาพั่วไม่ได้ เอาจริงๆคือถ้าเอาเล่นดีๆก็ ต้องทำภารกิจให้สำเร็จเนาะ แล้วเราก็เอาหาตังมาแล้วไปซื้อที่ขุด แล้วก็ไปนู่นนี่นั่น โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย โอเค โดนขันเหมือนเดิม ขันเดียว เป็นโจรนี่มันยากจริง ไม่เหมือนตอนที่เขาสอนเลย เราปีนขึ้นไปป๊อก อ่ะ เอ๊ะ เออ ทำไมเราไม่ปีนขึ้นไปบนห้องเนาะ เนี่ย ปีน แล้วก็ขุด เออ